สวัสดีครับ อยู่กับช่องชายหล่าครับผม วันนี้พามาชมบรรยากาศแปลงเพาะครับ พาไปเบิ่งวิธีการกรอกดินครับผม การใส่ถุงดินครับ ได้ถุงแล้วเนี่ย ผมก็ได้ 100 เดียวครับ นี่ขั้นตอนการใส่ถุงนะครับ กรอกดินครับ <laughs> นี่ปูครับ <laughs> ได้ถุงแล้วตา ได้ถุงแล้วครับ ได้ 50 ถุงครับตา
ได้แล้ว 50 แต่ว่ากรอกบ่เต็ม
<laughs>
บ่เต็ม 50
ดินกรอกยากปะครับตา ดินเหนียวนะครับ
ถ้าร่วนๆ ได้แล้ว 150
ครับผม นี่ 10 ล้อแก่ดินมาสต็อกครับ
ร่วนๆ เข้ามาลำคาญ
<laughs> ว่าท่านได้กินข้าวปะเนี่ย นี่ก็ใกล้พักเที่ยงแล้วเนาะครับ แดดฮ้อนแฮงครับมื้อนี้ ดินกรอกยากครับ เหนียว
ดินเหนียว ดินเหนียว ฝนตกใส่
ย่ากรอกตั้งแต่เช้าแม่นบ่ครับ
บ่ 3 โมง 8 4 โมงแล้วนี่ เขาก็มาผสมดินให้
ทางพุ้นก็กรอกกันนี่นะครับ กองนี้เขาเจ้าน่าจะไปกินข้าวแล้วมั้งครับ นี่ปลาสาว ป้าสาวได้กี่ถุงแล้วครับ อ๋อครับ ได้200กว่าถุงแล้วครับ <laughs> กรอกเก่งนะครับป้าสาวเนี่ย กรอกเรื่อยๆครับผม กองนี้ป้าสาวกรอกคนเดียวครับ เพิ่นกรอกผู้เดียวเลยครับกอง บินเดียวเลย <laughs> ท้ายคลิปครับ <laughs> ครับมาต่อกันที่กองกะลากันครับผม เป็นจุดสต็อกครับ สต็อกกะลาสต็อกดินครับผม เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆครับ เขาสต็อกไว้ครับ แต่กองใหญ่เติบอยู่ครับ ฝนตกก็สิเละแน่หน่อย ดินเพิ่งมาเทเมื่อกี้ครับ ดินเพิ่งมาเทนะครับ ก็ประมาณ 2-3 รถครับ เป็นดินที่ผสมแล้วครับนี่ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาสต็อกไปตรงนี้ครับ เป็นลานสต็อกดินกับกะลาครับผม พื้นเนื้อที่แปลงเพาะตรงนี้ก็ 80 ไร่ครับ เพิ่งทำใหม่ครับ กำลังเปิด กำลังปลูกเป็นที่ๆอยู่ครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำ เป็น สระให้น้ำนะครับ ดูห้องเครื่อง มีเครื่อง2ตัวนะครับ มองเห็นไหมครับ ใส่เครื่อง2ตัวแล้วครับ เป็นท่อน้ำครับ อากาศก็ร้อนเนาะครับ รอแล่นมา แล่นดินมาสต็อกไว้ตรงนี้นะครับนี่ กำลังเอาดินมาเทครับ เป็น10 ล้อครับมิโน่ครับ เอาดินมาข้างสต็อกครับ หนึ่งปุ๊บ ครับลงมาเคาะกระบะ เปิดฝาท้ายกันครับ ดินมาข้างสต็อก ดินก็สีเหนียวเหนียวแน่ครับฝนตก ดินไปตะกอกดีครับ นี่ไป สวย ดินก็จะเปียกหน่อยครับ ฝนมันตก ทิวทัศน์ครับ ครับ พามาเดินชมต้นกล้าสวยๆครับ ของ บริษัทยูนิวานิช พายางเบิ่งครับพี่ครับยางเลาะเบิ่งครับ ต้นกล้ายังเล็กอยู่ครับ เพิ่งปลูกได้ประมาณ1 เดือนได้ครับผม ตรงนี้นะครับ ปลูกไว้ได้หลายครับ มุมนั้นได้ปลูกครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นยังไม่ได้ปลูกครับ ตรงนั้นครับ ตรงนี้ก็ ปลูกแล้ว ใส่กะลาแล้วเรียบร้อยครับ กะลาครับ ของแท้ต้องมีโลโก้ติดข้างถุงนะครับ นี่ครับโลโก้ของเขาครับ เป็นรูปต้นปาล์มอยู่ครับ แล้วก็เขียนว่า ยูนิวานิชนะครับ เป็นของแท้ครับ ถ้าใครสนใจเมล็ดพันธุ์ก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ติดต่อให้นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ พันธุ์ที่วิจัยมาอย่างดีครับ ทนแรงทนฝนครับ ผู้ใดอยากได้ไปปลูกที่อีสานก็ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ต้นกล้าสวยๆครับ นี่ครับ ถ่ายมุมนี้ครับนี่ เห็นโลโก้ครับงาม ครับ ฝากกดติดตามช่องชายหล่าผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ชายหล่าให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิป YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ